บทที่575จี้จือกลับหมิงตูแผนของเยี่ยซีสุ่ย ข่าวการกลับมาของพวกเขาไปถึงหมิงตูทันทีและในไม่ช้าวิศวกรวิญญาณกลุ่มหนึ่งก็บินออกจากหมิงตู้อย่างเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่หัวอีเฮาได้เห็นกลุ่มวิศวกรวิญญาณราชวงศ์แต่แม้ว่าจะเป็นครั้งที่สองความตกใจในใจเขาก็ไม่ได้ลดลงเลย สมาชิกทั้งหมด100 คนของกลุ่มสวมชุดนำทางวิญญาณรูปทรงคล้ายมนุษย์ที่หนักหน่วง และออร่าอันทรงพลังของพวกเขาก็ปรากฏขึ้นเมื่อเปรียบเทียบกับพวกเขา กลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณระดับราชาสัตว์ร้ายนั้นยังไม่บรรลุนิติภาวะเหมือนกับลูกไก่ที่เพิ่งฟักออกมา ตรงกันข้ามทุกคนมีออร่าของระดับที่8หรือถ้าให้พูดให้ชัดเจนคือออร่าของปรมาจารย์ญาณระดับที่8เป็นเรื่องดีมากที่คนที่มีระดับการฝึกฝนเช่นนี้ยังสามารถเป็นเจ้าหน้าที่ได้ นี่คือพลังขั้นสูงสุดที่ควบคุมโดยสวีเทียนหรันควบคู่ไปกับระบบการป้องกันที่เพิ่มมากขึ้น ภายในหมิงตูไม่ใช่เรื่องโกหกที่เมืองนี้ถูกเรียกว่าเมืองแรกในแผ่นดินใหญ่ หัวอีเฮายืนเงียบๆข้างหลังจี้จื่อและรอ วิศวกรวิญญาณ100 คนจากกลุ่มวิศวกรตกลงมาจากท้องฟ้า หลังจากลงจอดบนพื้น วิศวกรวิญญาณที่สวมชุดนำทางวิญญาณรูปทรงมนุษย์ก็ก้าวไปยังจี้จื่อคำนับและคำนับ เพื่อตอบสนองต่อจักรพรรดิและเทพเจ้าสงครามฝ่าบาทได้มีพระราชกฤษฎีกา ให้คุณนำนายพลที่อยู่ระดับหรือสูงกว่ารองหัวหน้าเข้าไปในเมืองเป็นการส่วนตัว ฝ่าบาทจะต้อนรับการกลับมาของคุณที่ด้านหน้าพระราชวังเป็นการส่วนตัว กองทหารวิศวกรวิญญาณทั้งสามประจำการอยู่และกำลังรอคำสั่งอยู่ นายพลของกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณที่ยืนอยู่ข้างหลังจี้จื่อก็มีสีหน้าไม่พอใจ พวกเขากวาดล้างเศษซากของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์กวาดล้างมันให้หมดจากแผ่นดินใหญ่ และรวมอาณาเขตของตนเข้ากับอาณาจักรสุริยันจันทราอย่างสมบูรณ์อาจกล่าวได้ว่าพวกเขามีส่วนสนับสนุน แต่ตอนนี้มีเพียงทีมที่ปรึกษาวิญญาณจากกลุ่มวิศวกรวิญญาณราชวงศ์เท่านั้นที่ถูกส่งไปทักทายพวกเขา หรือแม้แต่คุ้มกันพวกเขาพวกเขาจะทนสิ่งนี้ได้อย่างไร เมื่อรู้สึกถึงการเคลื่อนไหวที่อยู่ข้างหลังเขาจี้จือก็ยกมือขึ้นเพื่อปิดปากทุกคน จากนั้นคุกเข่าลงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มฉันเชื่อฟังคำสั่ง หลังจากพูดอย่างนั้นจี้จือก็ถอดหมวกของผู้นำทางวิญญาณรูปร่างคล้ายมนุษย์ของเขาออก มอบให้หัวอีเห้าที่อยู่ข้างๆเขาและเดินไปหาหมิงตูพร้อมกับกลุ่มนายพล นายพลของกลุ่มวิศวกรวิญญาณรีบกล่าวว่าราชินีเทพเจ้าสงคราม โดยได้รับอนุญาตจากฝ่าบาทคุณสามารถนำนายพลคนสำคัญของคุณบินเข้าไปในเมืองได้ แต่จี้จือส่ายหัวแล้วพูดว่าไม่จำเป็นกองทัพจะบินเข้าเมืองหลังสงครามได้อย่างไร นั่นเป็นการไม่เคารพต่อฝ่าพระบาทเราแค่เดินเข้าไปโปรดเสด็จเข้าไปในเมืองด้วยเพื่อเฝ้าฝ่าพระบาท หลังจากพูดแล้วเธอก็เดินไปข้างหน้าโดยไม่หันกลับมามอง ทั้งสองในฐานะทหารส่วนตัวไม่สามารถติดตามพวกเขาได้ในเวลานี้ สวีเทียนรันได้กล่าวไว้แล้วว่ามีเพียงนายพลของพวกเขาเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมือง แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้พูดอย่างชัดเจน แต่ก็หมายความว่าพวกเขาทำได้ ไม่นำทหารคนใดเลยพวกเขาสามารถรออยู่ที่นี่เท่านั้น จี้จือรู้ดีจริงๆว่าสวีเทียนหรันไม่ได้ละเลยเขาแต่ด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัย เมื่อกลุ่มวิศวกรวิญญาณทั้ง3กลุ่มกลับมาที่หมิงตูพวกเขาไม่สามารถเข้าไปในเมืองได้โดยตรง จากนั้นหากมีการลอบโจมตีโดยผู้แข็งแกร่งจากลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในเวลานี้ออเรนก็จะตกอยู่ในอันตราย กลุ่มวิศวกรวิญญาณ100คนถูกส่งไปเพื่อปกป้องความปลอดภัยของเธอ แน่นอนว่าจี้จือจะไม่คาดเดาเอาเองจะดีกว่าถ้านายพลฝ่ายเขาโกรธมากกว่านี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากต่อแผนการต่อไปของพวกเขา เมื่อดูการจากไปของจี้จือถังอูถงส่งข้อความถึงฮัวอีเฮาเราควรทำอย่างไรดี ฮัวอีเฮายิ้มอย่างสงบและพูดว่ารออยู่ที่นี่จี้จือจะเตรียมการเมื่อฉันเพิ่งกลับมาที่หมิงตู ฉันรู้สึกได้ว่ารัศมีของเธอกลับมาเป็นปกติอย่างสมบูรณ์ จี้จือในสถานะนี้อย่างน้อยก็ในด้านการทหารและการทหาร ในแง่ของสติปัญญาฉันรู้สึกเสียใจกับตัวเองฉันแค่ปล่อยให้เธอจัดการมัน ทั้งอูถงตะคอกและพูดว่าคุณเชื่อใจเธอมาก ฮัวอีเฮากล่าวว่าไม่มีศัตรูชั่วนิรันดร์ คราวนี้เธอต้องการให้เราช่วยเธอ แม้ว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอก่อนหน้านี้อย่างไร ตราบใดที่ภารกิจนี้ยังไม่เสร็จสิ้นเธอก็จะไม่ทำอะไรที่เสียเปรียบกับเรามีอะไรเพิ่มเติม การตรวจจับจิตของฉันครอบคลุมสูงสุดเสมอหากเธอมีความคิดที่ไม่ดีเราสามารถตอบสนองได้ทันที ใช่ ทั้งอูถงไม่ได้พูดอะไรอิจฉา เจ้าหน้าที่ที่อยู่เบื้องหลังได้สั่งให้ทุกคนไปพักผ่อนในที่ที่ตนอยู่ กลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณประจำการอยู่ภายใต้สถานการณ์ปกติ จำเป็นต้องสร้างตำแหน่งที่ปรึกษาวิญญาณให้พร้อมสำหรับการต่อสู้ตลอดเวลา แต่ที่นี่ในหมิงตูย่อมไม่มีความจำเป็นเพราะจะถือเป็นหลักฐานของการกบฏ พระราชวัง สวีเทียนรันนำเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารและยืนอยู่นอกประตูพระราชวังรออย่างเงียบ ฮ่าฮ่า ตามเวลาที่จี้จือน่าจะเข้าเมืองได้แล้วทำไมเขาถึงยังหายตัวไป เมื่อมองดูท้องฟ้าสวีเทียนรันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกงุนงงเล็กน้อย ในขณะนี้วิศวกรวิญญาณราชวงศ์ได้บินกลับมาจากระยะไกลและร่อนลงไม่ไกล จากนั้นเขาก็เดินอย่างรวดเร็วไปหาสวีเทียนหรันและคุกเข่าลงข้างหนึ่ง ฝ่าบาทราชินีและเทพเจ้าสงครามได้นำกลุ่มที่ปรึกษาวิญญาณทั้ง3กลุ่ม ได้แก่จักรพังมังกรเทพปีศาจและฟีนิกซ์ไฟออกไปนอกเมือง เทพเจ้าสงครามกล่าวว่าเพื่อแสดงความเคารพต่อคุณเธอได้ให้ขึ้นบินเข้าไปในเมืองแล้วเดินเข้าไปในเมือง เธอกำลังเข้าใกล้มาจากทิศทางของพระราชวังแต่คงต้องใช้เวลาสักพัก หลังจากได้ยินคำพูดเหล่านี้จู่ๆรอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของสวีเทียนหรัน จี้จือคุณไม่ได้ทำให้ฉันผิดหวังจริงๆเขาไม่เย่อหยิ่งเพราะความสำเร็จทางทหารของเขานี่เป็นสิ่งที่ดี เทพเจ้าแห่งสงครามและกองกำลังของเธอจะเข้ามาในเมืองจากทิศทางใด สมาชิกตอบกลับอย่างรวดเร็ว สวีเทียนหรันพยักหน้าหันไปหาเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารแล้วกล่าวว่า กองทัพที่ได้รับคำสั่งจากเทพเจ้าสงครามนั้นอยู่ยงคงกระพันและเขาได้เปิดอาณาเขตให้กับประเทศ การมีส่วนร่วมของเขาอยู่ในประเทศและจะเป็นประโยชน์ต่ออนาคตมันหายากและเขารู้มารยาทดี และปฏิเสธที่จะบินเข้าไปในเมืองทุกคนมากับฉันเพื่อทักทายเธอและแสดงความแข็งแกร่งของคุณต่อกองทัพของเรา ฝ่าพระบาททรงพระเจริญยิ่งยืนนานขุนเขาร้องให้ทรงพระเจริญ ในบรรดาเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารมีการแสดงออกที่แตกต่างกันในเวลานี้แต่ไม่มีใครถาม ความขัดแย้งระหว่างกองทัพและลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถปกปิดได้ และแม้แต่ข่าวเกี่ยวกับการโจมตีของผู้อาวุโสสูงสุดของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็มีการรายงานการโจมตีกองทัพอย่างไม่คาดคิด ในเรื่องนี้ไม่มีผู้รับใช้คนใดจะสนับสนุนลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ สำหรับนิกายปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้ายเสียงต่อต้านไม่เคยลดลง ไม่ต้องพูดถึงผู้บัญชาการทหารจักรพรรดินีและเทพเจ้าแห่งสงครามเป็นผู้บัญชาการทหารแม้ว่าเธอจะเป็นราชินีด้วย แต่ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาภายใต้การนำของเธอกองทัพก็อยู่ยงคงกระพันและขยายอาณาเขต อาณาจักรวิญญาณสวรรค์ถูกรวมไว้ในดินแดนโดยสมบูรณ์หากแบ่งปันบุญคุณทางทหารกันมากมาย ความแข็งแกร่งโดยรวมของกองทัพตอนนี้ก็ยิ่งใหญ่กว่ากลุ่มพลเรือนมาก สิ่งนี้ยังนำไปสู่การให้การยอมรับส้มมากขึ้นในหมู่นายพลทหารอีกด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้เมื่อเห็นได้ชัดว่ากลุ่มวิศวกรวิญญาณด้านล่างได้ก่อกบฏ และสังหารสมาชิกของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จี้จือได้เขียนจดหมายและรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อเหตุการณ์นี้ เขาต้องลาออกจากตำแหน่งจอมพลด้วยซ้ำสิ่งนี้จะไม่กระตุ้นนายพลที่มีจิตใจเรียบง่ายเหล่านี้อย่างลึกซึ้งได้อย่างไร แม้แต่ขุนนางก็ยังเต็มไปด้วยความประทับใจที่ดีต่อราชินีและเทพเจ้าแห่งสงคราม ในเวลานี้สวีเทียนหรันกล่าวว่าเขาต้องการต้อนรับราชินีด้วยตนเองและแน่นอนว่าพวกเขาจะไม่คัดค้านใด ฮ่าฮ่า กล่าวกันว่าเป็นการต้อนรับแต่จริงๆ แล้วสวีเทียนหรันนำเจ้าหน้าที่พลเรือนและทหารเดินทัพด้วยความเร็วที่ไม่เร็วเกินไป และต้องเดินทัพห่างออกไปหลายกิโลเมตรในระยะไกลจี้จือสวมชุดนำทางวิญญาณรูปทรงมนุษย์สีแดงเพลิง ได้ปรากฏตัวขึ้นในขอบเขตการมองเห็นของสวีเทียนหรันแล้ว สายตาของสวีเทียนหรันนั้นยอดเยี่ยมมากเขามองเห็นได้อย่างชัดเจนว่าจี้จือไม่ได้สวมหมวกกันน็อก และมีสีหน้าซีดเซียวใบหน้าของเขามีความเหนื่อยล้าแต่ดวงตาของเขายังคงแน่วแน่และมั่นคง เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยในใจนี่คือราชินีของเขาหากทำได้ เธอก็เป็นผู้หญิงที่ควรค่าแก่การทนุถนอมไปตลอดชีวิตจริงๆเพื่อเห็นแก่อาณาจักร และความทะเยอทะยานของเธอเอง เธอได้ต่อสู้ข้างนอกแต่เขายังคงระวังเธออยู่ในใจ ในขณะที่คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้สวีเทียนหรันก็เร่งฝีเท้าเพื่อพบเขาแล้ว จี้จือก็เร่งความเร็วเช่นกันแต่ไม่ได้ใช้อุปกรณ์นำทางวิญญาณใดๆเขาแค่วิ่งไปหาสวีเทียนหรันด้วยก้าวยาว ฮ่าฮ่า เมื่อทั้งสองยังอยู่ห่างกัน10 เมตรจี้จือก็คุกเข่าอยู่บนพื้นแล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อพบคุณฝ่าบาทเสียงของเธอสำลักและสั่นเทาเมื่อสวีเทียนหรันมาหาเธอ เธอก็น้ำตาไหลแล้ว ขาเทียมของสวีเทียนหรันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก้าวไปข้างหน้าและกอดจี้จือที่ก้มลง จี้จือกอดเขาแน่นแต่กลับร้องไห้เสียงดัง ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทหารมีไหวพริบมากและไม่ได้เข้าใกล้ แต่จากการที่สวีเทียนหรันกอดจี้จือพวกเขามองเห็นได้ว่าอะไรสำคัญกว่าในพระทัยของฝ่าบาท นายพลที่กลับมาพร้อมกับจี้จือก็คุกเข่าลงบนพื้นเช่นกัน เมื่อเห็นจี้จือร้องไห้ดวงตาของพวกเขาก็เริ่มแดงก่ำโดยเฉพาะอย่างยิ่งเซี่ยเสวียนเฉินหัวหน้ากลุ่มผู้สอนเทพมารเมื่อเขาคิดถึงการตายของเสื้อคลุมของเขา ด้วยน้ำมือของอาณาจักรวิญญาณสวรรค์และหลังจากกลับมาที่กองทัพ เทพเจ้าแห่งสงครามต้องอดทนมากมาย ความคับข้องใจสำหรับทุกคนคุณสามารถจินตนาการถึงอารมณ์ที่โพล่งออกมาในเวลานี้ ไม่ต้องพูดถึงกลุ่มผู้ฝึกสอนจิตวิญญาณมังกรของจักรพรรดิรองผู้นำหลายคนก็หลั่งน้ำตา กลุ่มผู้สอนจิตวิญญาณมังกรทั้งหมดพิการแม้แต่ของที่เก็บไว้ก็ขาดหายไป ไม่มีใครที่เกลียดลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์มากไปกว่าพวกเขาเมื่อเกิดการกบฏในกองทัพ มันเป็นผู้ฝึกสอนวิญญาณมังกรจักรพันธ์ที่สังหารสมาชิกส่วนใหญ่ของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ สวีเทียนหรันพูดเบาๆอย่าร้องไห้อีกต่อไปราชินีอย่าร้องไห้อีกต่อไปแค่กลับมา ฉันจะตัดสินใจทุกอย่างให้คุณ หลังจากที่จี้จือร้องไห้เป็นเวลานานเธอก็ปล่อยอ้อมกอดของเธอจากสวีเทียนหรัน จากนั้นถอยกลับไปสองก้าวคุกเข่าลงและโค้งคำนับอีกครั้งเพื่อพบเขาอีกครั้ง ฝ่าบาท จอมพลแห่งคณะสำรวจตะวันออกจี้จือผู้บัญชาการทหารสูงสุด มอบหน้าที่ของข้าพเจ้าต่อฝ่าบาทขณะที่เธอพูด เธอก็หยิบตราบังคับบัญชาของเธอออกมาและมอบมันให้กับสวีเทียนหรัน อย่างไรก็ตามสวีเทียนหรันไม่ได้ไปรับเธอและพูดว่าฉันรักคุณนายพลทุกคนโปรดลุกขึ้นมา คุณทุกคนคือวีรบุรุษของอาณาจักรคราวนี้คุณได้มีส่วนช่วยอย่างมากต่ออาณาจักรด้วยการเปิด อาณาเขต และขยายออกไปคุณจะได้รับรางวัลในภายหลังโปรดติดตามฉันจะกลับไปที่วัง นายพลที่รายล้อมไปด้วยพลเรือนและทหารนายพลเดินไปที่พระราชวังด้วยกัน โดยมีสวีเทียนหรันจับมือจี้จื่อและเดินไปข้างหน้า ฝ่าบาท ฉันขอให้คุณลงโทษฉันที่จัดการกองทัพไม่ดี จี้จือกระซิบกับสวีเทียนหรัน สวีเทียนหรันส่ายหัวแล้วหันไปมองจี้จือใครๆก็สามารถจินตนาการได้ว่าเธอต้องทนกับความกดดันมากแค่ไหน ในช่วงสงครามครั้งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเผชิญหน้ากับสถาบันสื่อไหลเคอร์แม้แต่สวีเทียนหรันเองก็ปวดหัวเมื่อนึกถึงสถาบันสื่อไหลเคอร์ ต่อมาเขาต้องเผชิญกับความขัดแย้งระหว่างนายพลและลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ ใครๆก็สามารถจินตนาการถึงความทรมานและความเจ็บปวดภายในได้ คราวนี้เขานำกองทัพกลับถึงศาลและต้องมอบอำนาจตามคำสั่งของเขา ราชินีทำไมคุณถึงต้องการสละตราบังคับบัญชาของคุณสวีเทียนหรันถามจี้จือ จี้จือก้มศีรษะลงอย่างขมขื่นฝ่าบาทเชื่อในตัวฉันและฉันไม่สามารถตอบแทนคุณที่อกหักขนาดนี้ได้ ฉันเต็มใจที่จะต่อสู้เพื่อฝ่าบาทแต่สุดท้ายฉันก็เป็นผู้หญิงและผู้หญิงก็ยังเปราะบางในบางครั้ง เมื่อคุณออกไปต่อสู้ไม่ว่าศัตรูจะแข็งแกร่งแค่ไหนฉันก็กล้าหาญและมีความมั่นใจที่จะบดขยี้พวกเขาทีละคน อย่างไรก็ตามความกดดันจากภายในทำให้ฉันมีล้นหลามฉันต้องรับผิดชอบต่อกองกำลังหลายพันคนในอาณาจักรของฉัน แต่ฉันรู้สึกมากขึ้นเรื่อยๆว่าฉันไม่สามารถปกป้องพวกเขาได้มากเกินไป นางสนมคนนี้ไม่ได้พยายามหลบเลี่ยงความรับผิดชอบแต่เธอคิดว่าเธอไม่มีความสามารถเพียงพอ ขอทรงเลือกคนที่มีความสามารถมากกว่านี้ข้าขออยู่กับท่านเพื่อสนับสนุนสามีและเลี้ยงดูลูกๆของข้า เมื่อพูดถึงลูกชายของเธอดวงตาของจี้จือก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอีกครั้งและแม้แต่สวีเทียนหรันก็รู้สึกว่ามือของเธอสั่น ใช่ไม่ว่าเธอจะมีความสามารถด้านการทหารแค่ไหนเธอยังคงเป็นผู้หญิง ผู้หญิงที่ต้องการอยู่เคียงข้างสามีและลูกๆน่าเสียดายที่เด็กคนนั้นไม่ใช่ลูกแท้ๆของฉันไม่เช่นนั้น สวีเทียนหรันรู้สึกเจ็บปวดเล็กน้อยในใจแต่ปลอบใจเขาด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาคุณทำได้ดีมาก และบางสิ่งก็ถึงเวลาที่ต้องแก้ไขแล้วไม่ต้องกังวลฉันจะตัดสินใจแทนคุณอย่างแน่นอน เคียงข้างฉันคุณจะต้องเป็นคนที่ฉันไว้วางใจมากที่สุดและเป็นคนที่ฉันสนิทที่สุดด้วย คราวนี้กลับมาพักผ่อนให้เต็มที่นะและช่วงฤดูใบไม้ร่วงและไม่มีการเร่งรีบที่จะรวมทวีป ในตอนนี้ฉันรับประกันว่าครั้งต่อไปคุณจะไม่ต้องกังวล ไม่มีใครในกองทัพที่ดำรงตำแหน่งนายพลแห่งกองทัพมากกว่าคุณ ดังนั้นอย่าถอยกลับไป เมื่อกลับไปที่พระราชวังสวีเถียนฮาราฮาราราราสั่งให้รางวัลแก่ทั้ง3กองทัพและให้รางวัลแก่นายพลทันที แม้ว่าจี้จือจะเป็นเพียงรางวัลด้วยวาจาแต่ทุกคนก็เห็นว่าความไว้วางใจของสวีเทียนหรันที่มีต่อเธอไม่ได้ลดลงเลย และคราวนี้รางวัลคือท่าทีของฟาบาทอย่างไม่ต้องสงสัยลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะถูกทอดทิ้งในที่สุด หลังจากให้รางวัลแก่ทั้ง3กองทัพแล้วออเรนก็ถอดวิญญาณมนุษย์ของเขาออกทันที และวิ่งไปอย่างสิ้นหวังนั่นก็คือลูกชายของเธอ เป็นเวลา3วันเต็มที่จี้จือยังคงอยู่ในนั้นและไม่ได้ติดต่อกับนายพล หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ทหารที่เธอพากลับมาเลยอยู่กับลูกทุกวันและเป็นแม่ที่ดี สวีเทียนหรันพอใจกับสิ่งนี้มากจี้จือทำทุกอย่างที่เขาหวังว่าเธอจะไม่ทำมีความสามารถซื่อสัตย์และไว้วางใจได้แต่ไม่มีความทะเยอทะยานใดๆแม้ว่าสวีเทียนหรันจะรู้สึกเจ็บปวดมากที่เขาไม่สามารถมีทายาทที่แท้จริงได้เมื่อเขาฝันถึงมันตอนเที่ยงคืน เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันทุกอย่างยังคงปกติดีแม้ว่าจะเป็นเพื่อเห็นแก่ลูกชายของเขาในฐานะเจ้าชาย จี้จือก็ไม่สามารถทำอะไรที่กบฏได้ดีเลยด้วยวิธีนี้ ฉันสามารถปล่อยให้กองทัพ อยู่ภายใต้การควบคุมของเธอได้อย่างมั่นใจมากขึ้นโดยไม่ต้องกลัวปัญหาใดๆลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์สำนักงานใหญ่ แม่สวีเทียนหรันให้รางวัลแก่กองทัพทั้งสามแต่เขาไม่ได้พูดถึงการสังหารพวกเราด้วยซ้ำดูเหมือนว่าเขาจะยอมแพ้ต่อพวกเราแล้วใบหน้าของจงลี่วู่ซีดเล็กน้อยและดวงตาของเขาก็ไหลออกมา เยี่ยซีสุยนั่งอย่างไม่แสดงอารมณ์ที่เบาะหน้าและพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มลึกว่าสิ่งของของเราทั้งหมดถูกโอนออกไปแล้วหรือยัง ส่วนใหญ่ถูกย้ายแล้วและพวกเขาทั้งหมดถูกย้ายไปยังอาณาจักรยานยานสวร แม้ว่าอาณาจักรสุริยันจันทราจะควบคุมอาณาจักรวิญญาณสวรรค์แต่จะใช้เวลานาน ในการเข้าใจสถานการณ์ทั้งหมดในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์ในช่วงนี้เราพอจะพัฒนาได้ เยี่ยซีสุยกล่าวว่าคราวนี้พลังชีวิตของนิกายของเราได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงหากไม่ได้พักเป็นเวลา100 ปี เราก็ไม่สามารถหวังที่จะกลับไปสู่ความรุ่งเรืองของมันได้สวีเทียนหรันซึ่งเป็นสวีเทียนหรันตัวเล็กๆได้ทำสิ่งนี้โดยข้าม แม่น้ำและการเผาสะพานเรื่องนี้จะไม่ถูกลืมเช่นนี้เมื่อเสบียงทั้งหมดของเราถูกขนส่งก็ถึงเวลาโต้กลับ ใช่ จงลี่วูหรี่ตาลงเต็มไปด้วยความเกลียดชัง หลังจากการต่อสู้กับหัวอีเห้าจิตวิญญาณการต่อสู้ของเขาก็ได้รับบาดเจ็บและรากของเขาก็สั่นคลอน หลังจากกลับมาได้ไม่นานฉันก็ได้รับข่าวร้ายจากแนวหน้า จนถึงขณะนี้แม้แต่ผู้ที่มีระดับ90เพียงไม่กี่คนที่กลับมาจากแนวหน้าก็ไม่สามารถอธิบายได้ว่า ทำไมทหารจึงโจมตีพวกเขาอย่างกระทันหันสิ่งที่เรียกว่าปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย และกลุ่มวิศวกรวิญญาณทั้งสองของจักรพรรดิมังกรถูกโจมตีโดยปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย นี่เป็นเพียงเรื่องไร้สาระแต่กลับมีคนพูดอย่างมั่นใจ ในเวลานั้นเยี่ยซีสุยรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ดีเธอไปโจมตีกองทัพอาณาจักรสุริยันจันทราเพียงชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่เธอกำลังทดสอบคือทัศนคติของสวีเทียนหรันเป็นหลัก สวีเทียนหรันไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์จี้จือมากเกินไป เธอหวังว่าจะได้เห็นว่าเขาจะจัดการกับมันอย่างไร ต่อไปผ่านแรงกดดันที่เธอใส่ให้กับสวีเทียนหรัน แต่ใครจะรู้ว่าสวีเทียนหรันไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆและกองทัพของอาณาจักรสุริยันจันทราก็เพิ่งกลับมา ดูเหมือนว่าจะไม่ดีเล็กน้อยเยี่ยซีสุยออกคำสั่งทันทีให้สมาชิกของลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ขนส่งวัสดุต่างๆ ที่ได้รับจากอาณาจักรสุริยันจันทานตลอดหลายปีที่ผ่านมาไปยังที่ซ่อนลับของพวกเขาในอาณาจักรวินสวรรค์ เยี่ยซีสุยรู้ดีว่าสวีเทียนหรันคือใครตราบใดที่มีคนมาขวางทางเขาไม่ว่าจะเป็นใครเขาจะทำลายมันให้สิ้นซาก เช่นเดียวกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์สิ่งเดียวที่สวีเทียนหรันกลัวคือตัวเธอเองและหลงเสี่ยวเหยา ไม่เป็นไรสำหรับเธอและหลงเสี่ยวเหยาที่จะมีชีวิตอยู่ตอนนี้ แต่เมื่อเธอและหลงเสี่ยวเหาเหยาตายแล้วลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์จะถูกถอนรากถอนโคนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ดังนั้นเยี่ยซีสุยจึงตัดสินใจย้ายสำนักงานใหญ่จากนั้นจึงพักผ่อนและพักฟื้นรอโอกาสปรากฏอีกครั้ง สำหรับแผนการของสวีเทียนหรันที่จะโจมตีลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เธอไม่ได้กังวลมากนัก ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นศาสนาประจำชาติของอาณาจักรสุริยันจันทรา และเธอได้วางผู้คนจำนวนมากไว้ในหมู่กองกำลังต่างๆในอาณาจักรสุริยันจันทรา หากมีปัญหาใดๆพวกเขาจะได้รับข่าวโดยเร็วที่สุด ท่านแม่ท่านวางแผนที่จะตอบโต้พฤติกรรมของอาณาจักรสุริยันจันทราในครั้งนี้อย่างไร ผู้หญิงคนนั้นจี้จือมีพลังมากถ้าเป็นไปได้เราควรฆ่าเธอโดยเร็วที่สุด ด้วยวิธีนี้สวีเทียนหรันจึงเป็นเสือที่ไม่มีฟัน แม้ว่าฉันไม่ชอบเด็กผู้หญิงคนนั้นจริงๆแต่ฉันต้องบอกว่าเธอเป็นจอมพลที่มีชื่อเสียง แม้ว่าจะเปรียบเทียบกับดยุคเสือขาวแห่งอาณาจักรชิงหลัวก็ตามจงลี่วูพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม เยี่ยซีสุยพยักหน้าและกล่าวว่าเมื่อเราอยู่ในหุบเขาฉันวางแผนที่จะฆ่าเธอ แต่เธอก็เตรียมพร้อมมาเป็นอย่างดี คราวนี้สวีเทียนหรันยังสั่งให้คน100 คนจากกลุ่มผู้ฝึกสอนจิตวิญญาณมังกรจักรพันธ์เพื่อปกป้องเธอด้วยสิ่งเหล่านั้น ผู้คนรอบตัวฉันไม่มั่นใจว่าจะฆ่าพวกเขาด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว อาณาจักรสุริยันจันทราได้พัฒนาเร็วเกินไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา และพลังของปรมาจารย์วิญญาณก็มีความสำคัญน้อยลงเรื่อยๆมีพลังมากขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า จะถูกทำลายโดยพวกเขาโปรดรวบรวมความแข็งแกร่งในมือของเรา สาวกทุกคนที่อยู่ใต้วงแหวนที่7จะติดตามทรัพยากรเพื่อไปพบเขา ฉันอยากเห็นว่าเขาวางแผนจะจัดการกับลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ของเราอย่างไร และเขาจะเผชิญกับความสงสัยของฉันอย่างไร ขณะที่เขาพูดเยี่ยซีสุยก็ยืนขึ้นและเดินออกไปข้างนอก จงลี่วูตกใจและพูดว่าแม่ มีอันตรายอะไรไหม เยี่ยซีสุยกล่าวอย่างภาคภูมิใจในโลกนี้ไม่มีสถานที่ใดที่อันตรายสำหรับฉันจริงๆอย่าลืมว่าแม่ของคุณอยู่ที่จุดสูงสุดของทวีป ยิ่งไปกว่านั้นคุณลุงหลงก็อยู่ที่นี่หากอาณาจักรสุริยันจันทราต้องการจัดการกับเรา ต้องพิจารณาว่าจะทนต่อความโกรธของสุดยอดโตหลัวทั้งสองได้หรือไม่ใช่จากนั้นฉันจะจัดการกับเรื่องต่อไปนี้ก่อนอย่างไรก็ตามคุณควรระวังและอย่าโกรธจนเกินไป การโกรธอาจเป็นอันตรายต่อร่างกายของคุณได้จงลี่วู่กล่าวด้วยความเคารพ เอาล่ะคุณไปก่อน จงหลี่วู่จากไปเยี่ยซีสุยเป็นเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในห้องโถงที่มีแสงสลัวนี้ดวงตาของเธอค่อยๆเหงาเล็กน้อย มันคุ้มค่าไหมมันคุ้มค่าจริงหรือคุณควรรู้ว่าเป้าหมายของคุณจะไม่มีวันบรรลุเป้าหมาย แม้ว่าฉันจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยคุณแต่ก็ยังเป็นไปไม่ได้เสียงทุ้มดังขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นมันเศร้าลึก คุณจริงใจและพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อช่วยฉันแล้วหรือยังเยี่ยซีสุยตอบอย่างเย็นชา ในความมืดร่างสูงเดินออกไปนั่นคือหลงเสี่ยวเหยา หลงเสี่ยวเหยาเดินไปหาเยี่ยซีสุยแล้วพูดว่าซีสุยยอมแพ้ ปรมาจารย์วิญญาณชั่วร้าย เช่นลัทธิพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดไปไม่ว่าจะปรากฏที่ไหนก็จะถูกโจมตีโดยกลุ่มต่างๆจากนั้นสวีเทียนหรันด้วยความทะเยอทะยานอันยิ่งใหญ่เช่นนี้เขาจะยังคงละทิ้งคุณหลังจากบรรลุเป้าหมายบางอย่างแล้ว เมื่อพิจารณาจากสถานการณ์ปัจจุบันอาณาจักรสุริยันจันทราจะสามารถรวมทวีปเข้าด้วยกันได้ในอนาคตอันใกล้นี้ มันจะยิ่งยากยิ่งขึ้นที่จะหาโอกาสเชื่อหรือไม่อาณาจักรสุริยันจันทรารวมทวีปเป็นหนึ่งเดียว สิ่งแรกที่พวกเขาต้องทำคือกำจัดปรมาจารย์ชั่วร้ายให้หมดทุกวิถีทางโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง หุบปากเยี่ยซีสุยพูดอย่างโกรธเคือง หลงเสี่ยวเหยาเงียบไปและเยี่ยซีสุยก็หายใจถี่ขึ้น มันคุ้มค่าไหมมันคุ้มจริงๆเหรอหลงเสี่ยวเหยาถอนหายใจ